การมาของดิจิทัลในครั้งนี้ ผู้ประกอบการ SME จะต้องเรียนรู้ปรับตัวอะไรบ้าง คลิปนี้เรามีคำตอบนะครับ เคล็ดไม่ลับนะครับของการเป็นผู้ประกอบการ SME ในยุค Digital Disruption ครับ Disruption ไม่ได้เป็นศัพท์ที่เพิ่งเกิดนะครับ แต่ว่าพูดมาเป็น 10-20 ปีแล้วนะครับเขาก็บอกว่าเทคโนโลยีเนี่ยจะมา disrupt ทำให้การประกอบการหรือดำเนินธุรกิจของเราเนี่ยก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนตลอดเวลา เพราะเขามีบทบาทมากขึ้น ผมว่าตอนนี้ผู้ประกอบการ SME มองรอบตัวท่านก็จะเห็นบทบาทของเทคโนโลยีที่ปรับเปลี่ยนไปสูงขึ้นนะครับ และเพียงแต่เทคโนโลยีอย่างเดียวไม่พอนะครับ ปัจจุบันนี้เรายังมีเรื่องของโควิด -19 ทุกท่านเห็นภาพอยู่แล้วนะครับว่าจากการประกอบการเนี่ยจะต้องหยุดชะงักปิดประเทศบางธุรกิจล้มหายตายจากไปก็เยอะนะครับ และมีผู้ประกอบการ SME หลายคนนะครับที่เห็นโอกาสจากตรงนี้ แล้วทำให้เกิดการพลิกฟื้นหรือได้เกิดเป็นธุรกิจใหม่ๆ ซึ่งวันนี้แหละครับสิ่งที่ผมจะมาเล่าให้ฟังครับกับเคล็ดไม่ลับนะครับว่าในยุคปัจจุบันนี้แล้วเนี่ยเราต้องมีกระบวนการหรือเราจะต้องมีองค์ประกอบอะไรในการที่เราจะอยู่รอดได้ในยุคที่เป็น Digital Disruption แบบนี้นะครับอันดับแรกนะครับในยุคปัจจุบันนี้ผู้ประกอบการจะต้องหันมาสนใจในเรื่องของ inbound มากขึ้นครับเขาจะต้องรู้ครับว่าลูกค้าของเราเนี่ยอยู่ในจุดไหนบ้างนะครับแล้วแต่ละจุดเนี่ยเราสามารถที่จะดึงดูดลูกค้าให้เข้ามา landing หรือเข้ามาหาเราด้วยวิธีอะไรได้บ้าง เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดก็คืออะไรครับเอาตัวเราเนี่ยเข้าไปอยู่ในแต่ละจุดที่ลูกค้าเขาอยู่นะครับและก็ต้องหาวิธีที่จะเรียกเขาเนี่ยให้มาหาเรา เพราะฉะนั้นคำว่ามาหาเราเนี่ยมาได้หลายแบบนะไม่ว่าจะมาหาเราผ่าน LINE ผ่านเว็บไซต์ หรือผ่านโซเชียลแพลตฟอร์มมากมายที่เราเป็นเจ้าของบ้านของเราอยู่ และก็สามารถปิดการขายได้ และนอกจากเรื่องของ inbound ก็ยังไม่พอนะครับ จะต้องมีอีกหนึ่ง mindset นะครับที่จะต้องคิดให้เป็นระบบเลยนะครับ นั่นเขาเรียกว่าการคิดแบบ operating system mindset นะครับวิธีการคิดแบบ operating system คือเอาระบบลงไปที่ทำให้ flow ของงานมันเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็น flow ของงานที่เป็น internal นะครับของเราก็ดีนะครับพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์มีวิธีการในการจัดการ flow ของเราแพ็คกล่องใช่ไหมครับ หรือแม้กระทั่งการจัดการเรื่องของ order ต่างๆ ที่คนเขา CF มา เพื่อให้การส่งสินค้าเนี่ยได้ความรวดเร็วมากยิ่งขึ้น เอาแนวคิดเอา mindset แบบนี้ให้เอาไปใช้ในทุกๆ จุดนะครับ อันนี้ก็จะทำให้การดำเนินประกอบการหรือดำเนินธุรกิจของท่านเนี่ยผ่านพ้นไปได้ด้วยดีในยุคปัจจุบันนี้ที่สำคัญครับ สิ่งที่ท่านจะต้องทำเนี่ยนั่นคือเรื่องของการจัดการข้อมูล Data ของท่านนะครับ เดี๋ยวนี้เรามีเครื่องมือเยอะแยะมากมายนะครับที่เป็นเครื่องมือที่ท่านจะใช้ได้ฟรี หรือเครื่องมือแบบเสียเงิน แต่ทุกๆ Data เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้ท่านเนี่ยสามารถวิเคราะห์ได้นะครับว่าลูกค้าของท่านเนี่ยชอบอะไรไม่ชอบอะไรสั่งแบบไหนสั่งในเวลาไหนที่มากที่สุด เพราะฉะนั้นครับปัจจุบันนี้เขามีคำพูดครับ Data is a new oil นะครับถ้าการประกอบการของท่านนะครับยังไม่ได้ให้ความสำคัญกับ Data ต้องกลับมาเริ่มแล้วนะครับว่าท่านจะมีกระบวนการในการเก็บ Data ยังไงสำคัญที่สุดคือการมาซึ่ง Quality Data ของท่านเนี่ยจะมาด้วยแบบไหนด้วยวิธีอะไรด้วยเครื่องมืออะไร อันนี้เป็นการบ้านที่ท่านต้องไปขบคิดนะครับ สำหรับอีกหนึ่งเคล็ดไม่ลับนะครับเป็นสิ่งสำคัญมากนั่นคือ ท่านจะต้องรู้นะครับว่าท่านเองอยู่ใน stage ไหนนะครับของการประกอบการหรือประกอบธุรกิจของท่านแน่นอนครับว่าระดับไมโครจะขึ้นไป SE จาก SE ขึ้นเป็น ME เนี่ยนะครับเราจะต้องรู้อะไรบ้าง เพราะฉะนั้นครับผมย่อยให้เป็นอย่างนี้นะครับ stage แรกนั่นคือ stage content ครับ content ในที่นี้ไม่ได้หมายถึงว่าท่านต้องทำ content ถ่ายรูปไปลง Facebook อะไรนี้ไม่ใช่นะครับ content ในที่นี้คือผู้ประกอบการทุกท่านนะครับส่วนใหญ่จะมี passion และ passion จะมาซึ่ง content ของท่านเอง เช่น ท่านเปิดธุรกิจกาแฟใช่ไหมครับ Coffee Shop เนี่ยท่านก็อาจจะมีสูตรนะครับของการเป็นบาริสต้าการชงกาแฟอันนี้แหละคือเรียกว่า content ของท่าน แต่อย่างเดียวถามว่ามีแค่นี้พอไหมไม่พอครับ ท่านต้องขยับขึ้นไปครับอีก stage หนึ่งนั่นคือ stage ที่เป็น Product and Service ปัจจุบันนี้ Product Service เนี่ยแยกจากกันไม่ออกนะครับเพราะฉะนั้นใครมี Product เอา Service ตาม ใครมีที่เป็น Service นำอยู่แล้วก็เอา Product ตาม เพราะฉะนั้นถ้าท่านทำครบทั้ง Product Service ใน stage นี้แล้วเถิบไปครับท่านจะต้องทำเรื่องอะไรบ้างครับ นั่นคือ Platform Business นะครับ ฟังดูเหมือนเป็นเรื่องยากใช่ไหมครับ แต่จริงๆ แล้วเนี่ยเรามีเครื่องมือมากมายนะครับที่สามารถที่จะสร้างแพลตฟอร์มอันนี้มาได้ ยกตัวอย่างเช่น ผมว่าทุกท่านใช้เครื่องมือสื่อสารอย่างไม่ว่าจะเป็น Line ก็ดีนะครับเป็น Facebook ก็ดี เครื่องมือเหล่านี้ครับเราเข้าถึงได้ แต่มันอยู่ที่วิธีการทำและแนวคิดตั้งหากนะครับว่าจะสามารถ convert เทคโนโลยีเหล่านั้นให้กลายมาเป็นบนพื้นฐานแพลตฟอร์มของเรายังไง ที่สำคัญเนี่ยที่ผมเน้นย้ำไปนะครับ เราทำไปเพราะเราต้องการรู้ Data และเพื่อมาปรับปรุงบริการของเรานะครับ และสุดท้ายนะครับเป็นอีก stage หนึ่งที่ผมต้องบอกเลยนะครับว่าการประกอบการของธุรกิจในปัจจุบันนี้นะครับของ Micro SME กำลังโฟกัสไปถึงการสร้าง Ecosystem Business นะครับ ความหมายคือฉันมีแค่แพลตฟอร์มเดียวไม่พอแล้ว ฉันจะไปดูนะครับว่า partner ของฉันนะครับสามารถที่จะดึงมาเป็น partner หรือการส่งต่อข้อมูลให้กับพันธมิตรของเราได้ไหม ปัจจุบันนี้เนี่ยมีเยอะแยะมากมายนะครับที่พยายามที่จะผลักดันตรงนี้เกิดขึ้นนะครับ ก็ไม่ใช่เป็นเรื่องง่ายเลยนะครับ แล้วก็ไม่ใช่เป็นเรื่องยากอยู่ที่แนวคิดและวิธีนะครับ เพราะฉะนั้นโดยสรุปนะครับ Content Product Service นะครับ มาที่เรื่องของแพลตฟอร์มและ Ecosystem นะครับ และนี่คือเคล็ดไม่ลับนะครับสำหรับการเป็นผู้ประกอบการ SME ในยุค Digital Disruption เป็นยังไงบ้างครับสำหรับเนื้อหาในคลิปนี้นะครับ และแน่นอนนะครับในคลิปถัดไปเราจะพูดถึงเรื่องของ 5 mindset นะครับของผู้ประกอบการนะครับในยุค next normal จะต้องมีอะไรบ้างนะครับ ที่สำคัญนะครับต้องบอกว่าเรายังมีเนื้อหาสาระเรื่องของความรู้ดีๆ มากมายนะครับในห้องเรียนผู้ประกอบการตลาดหลักทรัพย์นะครับสำหรับผู้ประกอบการนะครับต้องการเข้าถึงแหล่งทุนนะครับและก็เติมความรู้ด้วยเข้ามาได้เลยนะครับ www.smebank.co.th นะครับความรู้คู่เงินทุน แล้วเจอกันในคลิปถัดไปครับ